เราทุกท่านทุกคนน่ะ พระพุทธเจ้าให้เราพิจารณาตนเองนะว่า เราพากันปฏิบัติบูชาแล้วหรือยัง เพราะการปฏิบัติบูชานั้นเป็นสิ่งที่ดีมาก เป็นสิ่งที่ประเสริฐมาก การสร้างความดีสร้างบารมีนั้นเป็นของดี เป็นของประเสริฐ แต่มันเป็นสิ่งที่ทำยากนะ ไม่เป็นไร เราเป็นคนหัวไม่ดี หัวทื่อ แต่เราอาศัยพระธรรมคำสั่งสอนในการประพฤติปฏิบัติตน ฝึกตน เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อภพภูมิในจิตใจของตัวเองมันจะได้ดีขึ้นสูงขึ้น ที่ไหนมีการประพฤติการปฏิบัติ ที่นั่นจะไม่ว่างจากมรรคผลพระนิพพานนะ เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสรับรองเอาไว้นะว่า ตราบใดที่ยังมีการประพฤติปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8อยู่ โลกก็จะไม่ว่างจากพระอรหันต์ เราอยู่ในวัดนี้ ครูบาอาจารย์ ก็มองว่า พระเณรรูปไหนเป็นคนที่เสียสละ เป็นคนรับผิดชอบ ญาติโยมอยู่ทางบ้านเขาก็มองมาเหมือนกัน ว่าพระเณรรูปไหนองค์ไหนเสียสละรับผิดชอบเนี่ย ถ้าเราไม่เสียสละไม่รับผิดชอบไม่หนักแน่น นั่นชื่อว่า เราไม่ใช่เป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า เป็นแต่เพียงกาฝากของพระพุทธศาสนา เราฟังเทศน์นะ คำหนักๆเราก็สะดุ้งนะ เมื่อเราสะดุ้งแล้ว เราก็ต้องตั้งอกตั้งใจปฏิบัติ แต่ถ้าเราสะดุ้งแล้ว เราก็เฉยอย่างนี้แหละ มันก็ยิ่งไปใหญ่ อย่างนี้ก็ไม่ได้ เราจะเอานิสัยเก่าๆนิสัยโมหะจริตเอามาใช้ไม่ได้ เราจะต้องมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ประเทศไทยเรานี้ วัดมีตั้งเยอะนะณปัจจุบันที่สำรวจได้นะ ถึง 40,000 วัด เราจะอาศัยหลบไปวัดโน้นวัดนี้ให้มันผ่านไปเป็นวันๆเป็นปีๆนี้มันก็ได้ แต่ตัวเรานั้นนิสัยใจคอมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเลย ยิ่งเราบวชนาน เราก็ต้องเดินบิณฑบาตนำหน้า เวลาทำอะไรก็เป็นผู้นำนะ เมื่อผู้นำเป็นพระโมหะจริต มันจะนำเพื่อนนำหมู่คณะได้อย่างไร แม้แต่ตัวเองก็ยังนำตัวเองไม่รอด จะนำคนอื่นรอดได้อย่างไร เลยไม่ต่างอะไรจากคนตาบอดจูงคนตาบอด คนเตี้ยอุ้มคนค่อมสุดท้ายเดินไปไม่กี่ก้าว ก็พากันล้มพากันตาย พากันไปในทางที่ผิดมิจฉาทิฏฐิ สำหรับผู้ที่จะบวชไม่สึกก็ต้องคิดให้ดีๆเราจะเอาแต่หลบหลีกข้อวัดกิจวัตรไปเป็นวันๆน่ะ แต่เราไม่สามารถหลบหลีกกาลเวลาไปได้ ถึงเราไม่อยากแก่ มันก็ต้องแก่ ถึงเราไม่อยากเจ็บ มันก็ต้องเจ็บ ถึงเราไม่อยากตาย มันก็ต้องตายนะ เราบวชนานเราก็ต้องได้เป็นหัวหน้าต้องเป็นประธานสงฆ์เป็นเจ้าอาวาสนะ เรามาคิดดูดีๆกุลบุตรลูกหลานที่เกิดมาเขาจะทำอย่างไร เพราะพ่อแม่เขาเป็นคนตาบอดหูหนวกพิกลพิการนะ ตัวเราก็ตกอยู่ในทางตัน กุลบุตรลูกหลานมันก็ต้องตกอยู่ในทางตันเหมือนกัน เพราะถ้าหากมีผู้นำเป็นคนตาบอดหูหนวกพิกลพิการ จากคุณธรรมความดี การฝึกตัวเองปฏิบัติตัวเอง ถึงเป็นสิ่งที่ประเสริฐ ประเสริฐมากประเสริฐพิเศษประเสริฐจริงๆเนี่ย เป็นแบบอย่าง เป็นเนื้อนาบุญของโลก ของหมู่บ้านของสังคมประเทศชาติ ของโลกนะ พระพุทธเจ้าให้เราประพฤติปฏิบัตินะ การประพฤติปฏิบัตินั้น มันไม่ตาย สิ่งที่ตายนั้นคือความโลภ ความโกรธ ความหลงนั้นมันตายจากเรา ไม่เห็นใครที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี่มันตาย มีแต่กิเลสคือความโลภความโกรธความหลงคือโมหะนั้นน่ะมันตายจากเราไป เราไม่อยากให้โมหะที่มันอยู่ในใจในกมลสันดานของเรานี้มันตายจากเราด้วยหรือ พระพุทธเจ้าให้เราอดเราทน เอาร่างกายนี่แหละ ฉันอาหารของประชาชน ใช้สอยเสนาสนะ กุฏิวิหารอุโบสถ ฉันยารักษาโรคของประชาชนนี้แล้วตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ แล้วจะได้บุญได้กุศลของตัวเองเต็มที่ บุญกุศลนั้นจะได้ถึงกับญาติโยมประชาชน เมื่อตัวเองก็มีแต่บาปจิตใจเป็นหนี้เป็นสินเราจะเอาบุญเอากุศลอะไรไปให้ญาติให้โยม ญาติโยมทางโรงครัว เขาก็ทำอาหารให้เราฉัน เขาก็พากันเหนื่อย ต้องตื่นตีสองตีสามหวังว่าพวกเราจะพากันประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ กลางวันก็ยังเตรียมอาหารเตรียมน้ำปานะอะไรทุกอย่าง ทำอาหารถวายเรายังไม่พอยังมากราบมาไหว้เราอีก พระก็ดีเณรก็ดีเราพิจารณาตัวเองนะ พระพุทธเจ้าให้เราพิจารณาตัวเองว่า เราสมควรที่จะให้เขากราบเขาไหว้เขาบูชาหรือยัง เป็นอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยหรือยังเนี่ย เป็นผู้ควรแก่การต้อนรับเป็นผู้ควรแก่ของสักการะที่เขานำมาบูชา เป็น ทักขิไณยบุคคลแล้วก็ เป็นผู้ควรแก่การประคองอัญชลีกราบไหว้หรือยังถ้ายังเนี่ย วันนี้เราต้องพากันพิจารณาตัวเองให้ดีๆว่าเราต้องเอาใหม่ ตั้งตัวใหม่ กลับจิตกลับใจกลับกายกลับตัวกลับหางกลับหัวกลับชั่วให้เป็นดีเนี่ยคนดีมันต้องแก้ไขมันต้องพัฒนา มันถึงจะดียิ่งยิ่งขึ้นไป เราไปบิณฑบาตตอนเช้านั้นน่ะ ทั้งคนหนุ่มคนแก่เขาก็พากันทำนุบำรุงทำบุญตักบาตร พากันไหว้เรา ให้เราพากันคิดให้มันเป็นนะ ถ้าเราไม่รู้จักคิด โมหะจริต ความลุ่มหลงมันก็จะมาปิดบังเรา ทำให้เราไม่เห็นอะไร เราโกนหัวเราห่มผ้าเหลืองมันก็จะเหมือนกับเอา ผ้าห่มมาห่มให้ลิงนั่นแหละอย่างที่กล่าวมาเบื้องต้นนั่นแหละ อันนี้เป็นพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ตรงไปตรงมา ถ้าเราปฏิบัติผิดจากพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นเราก็ย่อมถูกว่าถูกด่าถูกตี ถูกชี้โทษแล้วชี้โทษอีกขนาบแล้วขนาบอีก เพราะเส้นขนานเขาดีดบรรทัดให้อยู่แล้ว แต่เราชอบออกนอกลู่นอกทาง ทางน่ะพระพุทธเจ้าวางหลักไว้ให้หมดแล้ว เรายังจะหน้าดื้อหน้าด้านออกจากทางอีกไม่ได้ คนเรา ถึงต้นมันจะคด แต่กลางให้มันตรง ปลายให้มันตรงมันถึงจะใช้ได้นะ การที่จะถล่มทลายภูเขามหึมาสุดลูกหูลูกตานั้นมันก็เป็นของยาก การที่จะไปตักน้ำในมหาสมุทรให้มันเหือดแห้งนั้นมันก็เป็นของยาก แต่ผู้ที่มีความเพียรไม่ได้คิดอย่างนั้น เขาคิดว่าเป็นสิ่งที่ดี ที่เราได้เสียสละ ได้เดินตามรอยบาทของพระบรมศาสดา ได้เดินตามรอยของพระพุทธเจ้า ของพระอรหันต์ ได้มาสืบต่อลมหายใจของพระศาสดา สืบต่อลมหายใจของพระพุทธศาสนา สืบต่อลมหายใจแห่งพระธรรมวินัย และสืบต่อลมหายใจแห่งคุณวิเศษคือมรรคผลพระนิพพาน